สวัสดีค่ะญดานะคะ ก็ญดาทำเติมไขมันที่ใต้ตาไปเนาะตอนนี้ก็ 3 เดือนแล้วรู้สึกพอใจมากๆเลยค่ะ หลังจากที่ทำนะคะ พี่ๆทีมงานก็มีการติดต่อสอบถามอาการอยู่เรื่อยๆนะคะ ประทับใจมากเลยตรงนี้แล้วก็หลังจากนั้นนะคะก็ได้มีการติดตามอาการแล้วก็เข้ามา follow up กับคุณหมอ คุณหมอก็ให้คำปรึกษาที่ดีมากๆญดาชอบมากๆเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นปัญหาของเรื่องใต้ตาต่างๆนะคะ ก็คุณหมอแบบอยากให้ใจเย็นก่อนถึงแบบfollow แต่ละเดือนเข้ามาหาคุณหมอก่อนเข้ามาคุยก่อนที่จะทำอย่างอื่นต่ออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็รู้สึกว่าคุณหมอเก่งมากค่ะ แล้วก็ชอบมากๆเลย ใครนะคะที่ อยากจะมาเติมไขมันใต้ตานะคะ ก็อย่าลืมมาที่ Amethyst Clinic ได้เลยค่ะ